S-Curve คืออะไร S-Curve คือการมีสรีระที่สมส่วนได้รูป โดยเมื่อมองจากด้านข้าง ส่วนของอกและสะโพกที่ยื่นออกมาต้องสมดุลกัน ไม่หนักไปด้านใดด้านหนึ่ง อยากรู้หรือไม่ คุณมีสัดส่วนใกล้เคียงมาตรฐาน S-Curve เพียงใด อก ชิดเข้า ยกกระชับ ตำแหน่งของยอดอกอยู่ครึ่งหนึ่งของท่อนแขนบน บริเวณแผ่นหลังและใกล้รักแร้ เรียบเนียน ไม่มีเนื้อปูดโปน หรือมีเต้าที่ 3 หรือเต้าที่ 4 เอว คือส่วนที่เล็กที่สุดของลำตัว ต้องคอดเข้าเป็นลายเส้นเดียว เมื่อสวมใส่เสื้อผ้าไม่เป็นชั้น หรือเป็นปล้องข้าวต้มมัด ส่วนของหน้าท้องแบนราบ ตำแหน่งของเอวอยู่บริเวณข้อศอก สะโพก คือส่วนที่ยื่นออกมาด้านหลังมากที่สุด ต้องยกกระชับได้รูปดูกลมกลึง แยกกับต้นขาชัดเจน ไม่มีไขมันมาสะสมที่ต้นขา ตำแหน่งของสะโพกอยู่ครึ่งหนึ่งของความสูง เพิ่มเสน่ห์เพศหญิงในตัวคุณ ด้วยการสร้างสัดส่วน อก เอว สะโพก และปรับขนาดของลายเส้นรูปร่าง ให้อ่อนช้อย กลมกลืน มีส่วนโค้ง ส่วนเว้าที่ชัดเจน เสริมสร้างบุคลิกภาพที่โดดเด่น จนผู้ที่พบเห็นต้องหันหลังกลับมามอง สร้างสัดส่วนมาตรฐาน S-Curve ด้วย nassra S-Curve Model